ผู้ตัดสินประกอบเส้นนายพานุเดช
ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้แต้ม ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม ดี ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้แต้ม ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม ราชนาวีอาร์มานี่
บูมบูมน้องชายลาเจ้าเตะ
ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้แต้ม
เอาเปิดเอายกขึ้นไป เอายอดเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้
ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม
สมาคมก็ชลบุรีเอาชนะการท่าเรือไปแล้วก็ชลบุรีเข้าสู่รอบ4ทีมนะครับ
ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม15-5เกม
ศรีเดชผู้จัดการทีมคุณพิทักษ์พนมเพิ่มสมบัติผู้ฝึกสอนร้อยตำรวจเอกวารินเชื้อวงสว่างเนื่องจากไม่มีผู้โดยสารมาทีม
ราชนาวีอาร์มานี่ได้แต้ม
รางวัลทีมการท่าเรือได้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์
แย่งเข้า
ราชนาวี
เอาเก่งเรียบร้อย
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้
2-2แก้งเข้า
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้แต้ม
2-3เอาเปิดหัว เอาเก่งไปเอา โยก เอาอีกปั๊บ
ราชนาวีอามานี่ได้แต้ม
5 3
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้แต้ม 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 ราชนาวีอามานี่ได้แต้ม ครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้แต้ม ราชนาวีอามานี่ได้แต้ม
พบกับทีมโรงเรียนกีฬาอบจร้อยเอ็ดขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้แต้ม
ครับในเซตที่2ทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีชนะ 15-5 สรุปผลการแข่งขัน
ราชนาวีอามานี่ได้แต้ม
ทีมโรงเรียนกีฬา
ผู้ตัดสินนายณัฐพงศ์ศรีวิหกผู้ช่วยผู้ตัดสินนายพยุงศักดิ์มาศสมบัติผู้ตัดสินประกอบเส้นนายพานุเดชจันทมรและนายธนกฤษจันทโสมทั้งสองทีม
ราชนาวีอามานี่ได้แต้ม 14-11 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้แต้ม ราชนาวีอามานี่ได้แต้ม 15-12 เกมสนามครับเปลี่ยนแดน